ความดันโลหิตสูง ตัวร้ายทำลายหัวใจ พฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของเรา อาจเป็นภัยเงียบที่น่ากลัวต่อร่างกาย โดยที่เราไม่รู้ตัว ความดันโลหิตสูง เป็นภัยเงียบที่มักจะไม่แสดงอาการที่ชัดเจน ทำให้หลายคนไม่รู้ตัวว่ากำลังมีภาวะความดันโลหิตสูง อาการแสดงเช่น ปวดหัว อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย นอนไม่หลับ ความดันโลหิตสูง ถึงแม้จะไม่มีอาการแต่อาจทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์ อัมพาต โรคหัวใจขาดเลือด โรคไตเรื้อรัง และเสียชีวิตได้ หากในชีวิตประจำวัน มีพฤติกรรมเสี่ยงที่ก่อให้เกิดความดันโลหิตสูง ก็อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่างๆได้ พฤติกรรมเสี่ยงความดันโลหิตสูง กินอาหารที่มีโซเดียมสูง ไม่ออกกำลังกาย สูบบุหรี่ และดื่มแอลกอฮอล์ หันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อหลีกเลี่ยงความดันโลหิตสูง โดยการลดเกลือเพิ่มผัก ออกกำลังกาย ควบคุมน้ำหนัก งดสูบบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ควบคุมระดับความดันโลหิต ท่านทราบระดับความดันโลหิตของท่านหรือไม่ ความดันโลหิตปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด โดยตัวบนซิสโตลิก คือค่าหัวใจบีบตัว ตัวล่างไดแอสโตลิก คือค่าหัวใจคลายตัว หากความดันโลหิตสูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรประหลอด ควรพบแพทย์ทันที หากได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูง ควรรับประทานยาลดความดัน และพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ ฝึกนิสัยชิมก่อนเติม กินอาหารรสชาติพอดีกันนะครับ Measure your blood pressure. Control it. Live longer. ความดันต้องวัด ควบคุมให้ดี ชีวิตยืนยาว